รู้หรือไม่ครับสตรีทฟู้ดในญี่ปุ่นไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับที่เราเห็นกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือร่องรอยสุดท้ายของวัฒนธรรมที่ประเทศทั้งประเทศเคยพยายามลบมันออกไป ยาไตหรือร้านสตรีทฟู้ดรถเข็นที่จังหวัดฟุกุโอกะในภูมิภาคคิวชูที่นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่ยังรักษาวัฒนธรรมยาไตเอาไว้ได้เวลาเราพูดถึงประเทศญี่ปุ่นเรามักจะนึกถึงความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราไม่ค่อยนึกถึงภาพสตรีทฟู้ดหรือแผงลอยข้างทางใช่ไหมครับแต่ที่เมืองฟุกุโอกะภาพตรงหน้าผมมันต่างออกไปควันอุ่นๆจากร้านค้ารถเข็นแสงไฟที่สว่างไสวในความมืดเสียงหัวเราะของผู้คนที่นี่เขาเรียกสิ่งนี้ว่ายาไตและมันก็ทำให้ผมสงสัยครับทำไมวัฒนธรรมยาไตที่เราเห็นถึงกลายเป็นของหายากกลายเป็น local original ที่แทบจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจากที่ฟุกุโอกะ
สวัสดีจากฟุกุโอกะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาลองนี่เลยหนึ่งในความ OG ของเมืองฟุกุโอกะครับ นั่นคือสตรีทฟู้ดแล้วผมจะบอกให้ว่ามันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับสตรีทฟู้ดเนี่ยหรือที่เขาเรียกกันว่ายาไตเนี่ยมีเฉพาะที่เมืองฟุกุโอกะเท่านั้นนะครับ นี่เมนูเขาจะประมาณนี้เลยครับ ก็จะมีราเมงเนาะเนื้อเสียบไม้ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ได้ feel แน่ๆ
ผมลองไปหาคำตอบมาฮะ เรื่องมันย้อนไปไกลถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุคที่ญี่ปุ่นกำลังยากลำบาก ยาไตไม่ได้มีแค่ฟุกุโอกะครับ แต่มันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดทั่วทุกมุมเมืองในญี่ปุ่น มันคือท้อง มันคือปาก คือชีวิตของผู้คนในตอนนั้น แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงปี 1964 โตเกียวโอลิมปิก ญี่ปุ่นกำลังจะเปิดบ้านต้อนรับโลก ภาพลักษณ์ของประเทศคือสิ่งสำคัญที่สุด ยาไตที่เคยหล่อเลี้ยงผู้คน ถูกมองว่าไม่ศิวิไลซ์ไม่สะอาด กีดขวางทางเท้า กฎหมายสุขอนามัยก็ออกมาแบบเข้มงวด และการจัดการระเบียบเมืองครั้งใหญ่ กวาดล้างยาไตให้หายไปจากเมืองใหญ่เกือบทั้งหมด แต่ไม่ใช่ฟุกุโอกะ ทำไมล่ะครับ อาจเพราะสปิริตของคนที่นี่เข้มแข็งกว่า พวกเขารักและภูมิใจในวัฒนธรรมนี้ พวกเขาต่อสู้เพื่อให้ยาไตยังคงอยู่ เมืองฟุกุโอกะเลยไม่ได้กำจัดแต่เลือกที่จะจัดการ พวกเขาสร้างกติกากำหนดพื้นที่ให้อยู่ร่วมกับเมืองสมัยใหม่ได้ การได้มานั่งกินราเมงร้อนๆสักชามท่ามกลางผู้คนแปลกหน้า เราอาจกำลังได้ชิมรสชาติของประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตของประเทศญี่ปุ่นอยู่ก็เป็นได้ครับ